สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาศิลปะกันนะคะ เรื่อง อุปกรณ์สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างของรูปแบบงานทัศนศิลป์แต่ละประเภท และสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ประเภทจิตรกรรม ด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสม นักเรียนคิดว่าในภาพนี้ใช้อุปกรณ์ใดบ้างในการสร้างสรรค์ผลงานคะ ประเภทของงานทัศนศิลป์ มีงานประเภทจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ ไปนะคะ เรามาดูอุปกรณ์สำหรับงานจิตรกรรม ก็จะมีกระดาษ กระดาษแบบเรียบสำหรับสีไม้ กระดาษแบบขรุขระ สำหรับสีน้ำ สีโปสเตอร์ค่ะ และอุปกรณ์ต่อไปนะคะก็คือดินสอ ความเข้มของดินสอเรียงจาก 6H ถึง EE ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสม เช่น ควรใช้ดินสอไม่เข้มมากในการร่างภาพค่ะ ต่อไปนะคะ พู่กัน พู่กันหัวกลมใช้สำหรับระบายสีในพื้นที่แคบ และพู่กันหัวแบนใช้สำหรับระบายสีในพื้นที่กว้างค่ะ อุปกรณ์สำหรับงานจิตรกรรมลำดับสุดท้ายก็คือสี สีแต่ละประเภทมีวิธีที่ใช้งานแตกต่างกันไป โดยจะมีดินสอสีหรือสีไม้ สีเทียน สีชอล์ก สีน้ำ สีโปสเตอร์ และสุดท้าย สีอะคริลิก ส่วนสี อื่นๆก็จะใช้ในระดับชั้นมัธยมหรือระดับต่อไปค่ะ กิจกรรมในวันนี้ ให้นักเรียนฝึกใช้อุปกรณ์ที่หลากหลาย สร้างผลงานจิตรกรรม ในหัวข้อใบไม้แสนสวย ลงในสมุดวาดภาพด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ ครูก็มีตัวอย่างในการวาดภาพและระบายสีไม้ เป็นรูปภาพใบไม้จากธรรมชาติ ลำดับแรกนะคะ เราต้องศึกษาใบไม้ก่อนค่ะ ว่าในใบไม้นั้นมีสีอะไรบ้าง และการลงสีเริ่มจากสีอ่อนไปสีเข้ม โดยใช้วิธีการสังเกตจากของจริง หรือสิ่งที่เราจะวาด หลังจากที่ระบายสี วัตถุนั้นๆแล้ว ต่อไปเราก็ต้องดูแสงเงา จากภาพนะคะ แสงของครูเข้ามาทางด้านซ้าย เงาก็จะอยู่ทางด้านขวา เราก็จะค่อยๆลงดินสอ 2B เป็นเงา และเกลี่ย ให้ได้ตามที่เราต้องการค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ให้นักเรียนเขียนชื่อ ชั้น เทคนิค ลงในสมุดวาดของนักเรียนด้วยนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ จากคำถามต้นคลิปนะคะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้ใช้อุปกรณ์ใด ในการสร้างสรรค์ผลงานคะ เฉลย สีชอล์ก สีไม้ และสีน้ำค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้ งานทัศนศิลป์ทุกประเภท ทั้งจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ ล้วนมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้แตกต่างกัน ทั้งนี้นักเรียนจะต้องรู้จักเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับผลงานแต่ละประเภท และต้องเก็บรักษาอุปกรณ์ให้ถูกวิธีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ